สบายดี สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่เก้าโมง เก้าโมงสี่สิบนะคะ วันนี้ฝนตก ก็เลยน้องแป้งก็เลยถ่ายบรรยากาศในยามฝนตกเนาะ เมื่อหมอกกำลังขึ้นมาเลยนะ อากาศเย็นสบายเลยพี่น้อง บ่ต้องใส่พัดลม บ่ต้องใส่หยังเลย มาในอากาศรับอากาศสดๆมาเลยจ้า อากาศดีมากค่ะ อากาศ อากาศเย็นเหมาะแก่การอยากนอนเนาะ จนบ่เห็นผาอย่างพี่น้อง หมอกกำลังครึ้มมาเลยจ้า ฝนตกปรอยปอยเลยพายุหลังจากที่ไม่ได้ตกมาเป็นเวลาเกือบสองอาทิตย์ เพิ่งมาตกสองวันนี้ค่ะ อากาศเย็นสบายเลย ไปไหนไม่ได้ <laughs> ได้ติดฝนคนที่มาท่องเที่ยวก็ไม่ได้ไปเนาะ ไม่ได้ไปเที่ยวใส่เลย น้ำก็ลงแล้วจ้ะ จากปกติขึ้นเยอะ แต่ว่าฝนก็ไม่แรงเนาะ ฝนมีแต่รินปล่อยๆไป น้ำอูก็กำลังลดลงเลยค่ะ ต้นมะพรุกก็ว่าได้เอาเนาะ ที่ลาวเขาเรียกว่าต้นมะพรุก แต่ที่ไทยเขาเรียกว่าต้นส้มโอ แต่แป้งบ่ได้ไปเอาเนาะ เพราะว่าบ่ได้ลงเอาบ่ได้มันสูง ว่ากำลังว่าจะไปไปไปแม่นเอาเนาะ มากินส้ม แต่พอดีผับฝนตกเลยวันนี้ ก็เลยถ่ายบรรยากาศฝนตกลินปล่อยๆให้พี่น้องได้ชม กับวิวที่เดิมที่เก่าที่เดิมเนาะ ฝนแล้วก็แตกต่างกันอย่างไรเนาะ แล้วก็ฟ้าบาเบิ่งว่าฝนตก พี่น้องเอ้ย ฝนตกอากาศดีดีหมด อยากไปนอนตุ่มผาเด้เนาะ ไปไหนไม่ได้ <laughs> น้องธันวาออกไปแต่เช้า ขี่รถไปเลาะแต่เช้า แต่ว่าฝนตกคงจะยังไม่ได้กลับมาง่ายฟังเสียงฝนนำกันพี่น้อง ฟังเสียงฝนนำกันเลยฝนตกปล่อยๆเนาะ แป้งก็สิได้จบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบมกขอบใจทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเนาะ ฝากกด กระดิ่งกดไลค์กด Subscribe เพื่อแจ้งเตือนให้แป้งทำคลิปใหม่ๆเนาะขอบคุณหลายๆเด้อทุกท่านที่รับชมบ่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีนะคะสบายดีบายค่ะ